ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วัน เสาร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ครับเตรียมพามาคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับเนาะ ครับว่ามีอาจารย์ในแดเข้าอาจารย์ในแดหลุดนะครับเนาะ ครับวันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาคือเมื่อคืนนี้นะครับเนาะ ลาวพัฒนาออก เก้า เจ็ด แปด เก้า สอง เจ็ด เลขล่างก็ออก แปด เก้านะครับเนาะ ครับพอเตรียมภาพมาเบิ่งว่ามีอาจารย์ในแดเข้าเนี่ยนะครับเนาะ ครับพอเตรียมไปเริ่มจากเจเลขวิ่งนะครับ ครับ เอฟ ซี ครับลาวพัฒนา เจเลขวิ่งนะครับเนาะ ครับกะสมอยู่งวดนี้ เก้าสองเจ็ดนะครับเนาะเจมันไหนมาศูนย์สองเก้า เข่าสองนี่นะครับเนาะ เก้ากับเข่าล่าง ครับจับคู่ สองเจ็ดเข่าตรงๆนะครับ เอฟ ซี เนาะแต่ว่าบ่เป็นตัวเน้นเพิ่นเพิ่นเน้นให้สองหก เลขออกสองเจ็ดก็ถือว่า เข้าตรงๆนะครับ เอฟ ซี เจเลขวิ่ง วันนี้เลข เลขล่าง ออกแปดเก้า เพิ่นให้มาเก้าแปดเข้าตัวกลับนะครับเนาะนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี่เจเลขวิ่งนี่ ครับโอ้สุดยอดเลย แต่ขอกลับขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อเจเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับเขาปังๆ เอฟ ซี ได้โศกๆมันๆกัน นะครับเขาทั้งบนทั้งล่าง ครับเดี๋ยวเอาวันจันทร์เนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่สิบตามกันต่อนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราช ครับ เป็นในนอกปู่โคราช ครับ บนวิ่งลูดแปดตัวเดียว แปดก็ไปล่างเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ แปดไปล่าง ปนิจับคู่ครับ จับคู่มีเจ็ดสอง เลขออกสองเจ็ดเข่าตัวกลับนะครับเนาะนี่ ปู่โคราช แต่ว่าส่วนล่างบาดนี้ครับ เอฟ ซี <laughs> เออล่างให้วิ่งลูดหก ปรากฏว่าหก บ่มาแต่ว่าจับคู่ครับบานนี้ ปูเพิ่นเน้นให้หนึ่งหกสองหกสามหกเลขออกมาออกบนสองเจ็ดเข้าตรงๆนะครับ ปู่โคราชเนาะครับเนาะ ให้บนก็ออกตกบนตกกลับให้ล่างออกบนตัวตรงครับโอ้สุดยอดเลยปู่โคราชพลาดไปงวดเดียวตรงนี้ปู่โคราชนะครับเนาะใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของปู่โคราชก็ดีจักจำได้ดีนะครับ เตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะครับสุดยอด พ่อแต้มก็ได้เว้ามาตลอดเน้นย้ำอยู่ตลอดเนาะครับเนาะมักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ตัวเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็เอาเห็นบ่ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังครับเป็นจังได๋เนาะปู่สมหวังงวดนี้ครับปู่สมหวังบนล่างเลขติดกะนี่ก็แปดเก้านั่นเนาะ เอฟ ซี เนาะเข้าแปดเก้าบ่มีบ่มีสองเจ็ดแปดเก้าครับส่วนจับคู่ปูให้กันหกจับคู่กับรุดนะครับเนาะ เอฟ ซี งวดนี้มีหกเจ็ดอืมออกสองเจ็ดครับจับคู่รุดเนาะ เอฟ ซี เนาะแต่ว่าวิ่งลูดครับวิ่งลูดหกกับเก้าก็เข้าเก้าเนาะครับเนาะครับนี่คือปู่สมหวังเนาะครับเนาะพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังครับเอาวันจันทร์ก็ตามกันต่อเนาะครับเนาะวันจันทร์ที่สิบตามต่อครับไปต่อครับผมไปต่อที่เซียนหนองคายเป็นไงเนาะเซียนหนองคายโอ้เซียนหนองคายงวดนี้หลุดไปคนละเรื่องเลยบานหนึ่งสองสามสองครับสองไปบนเก้าไปล่างโอ้จับปูมีสองเก้าสองหนึ่งเรียกออกสองเจ็ดก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับเซียนหนองคายงวดนี้ครับเอาธรรมดาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเลยครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะเด็กก็หลุดไปเนาะครับ เอฟ ซี งวดนี้เนาะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนพี่ไม้นะครับเนาะ ครับ โอ้เซียนคนริมทางโอ้พระเตรียมหมดลง เพราะอาจารย์เซียนพี่ไม้มันบริส่งตัวเลขมาให้เนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนวิ่งลูดสองกับสาม กลับมาเข่าสองนี่เข่าเข่านะครับเนาะ แต่ว่าเลขจับคู่ของอาจารย์เพิ่นโอ้บ่มีสองเจ็ด ครับเพราะว่าเลขมันออกสองเจ็ดนะครับเนาะนี่เก้าสองเจ็ด ครับแต่ว่าหลักของเพิ่นโอ้แม่นอยู่หลักสิบสอง จับคู่รูดเข้าแต่เลขวิ่งเลขรูดเนาะครับเนาะ ครับบัดนี้ส่วนล่างครับวิ่งรูดห้ากับเจ็ดเบิ่งเอาเด้อครับ เอฟ ซี บาน งวดงวดงวดที่ผ่านมาก็เป็นจังซี่แหละ เออจับใส่กันถูกเลย ครับเจ็ดมาอยู่พี่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เจ็ดสองเจ็ด แต่ว่าจับคู่ครับเข้าตัวเน้นพร้อมแต่ว่าเขาเป็นตัวกลับ ให้ล่างออกบนอยู่แล้วอาจารย์เซียนคนริมทางเก้าสองเจ็ด ครับเขาตัวเน้นเพิ่นอยู่แต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับเนาะนี่ ครับให้บนให้ล่างออกบน ครับอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะครับวันจันทร์เฮาก็มาตามกันต่อเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ครับให้ล่างออกบน ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ วันศุกร์ที่เจ็ดเมษายนหกหกลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดโอ้ยสุดยอดเลยปู่ บนวิ่งลูดเจ็ดตัวเดียวนะครับเข้า ตั้งหาก สุดยอดสุดยอด ครับ ส่วนจับคู่โอ้จับคู่เจ็ดสอง เข้าตัวกลับครับ เอฟ ซี ปูให้มาเจ็ดสองเลขออกสองเจ็ด เก้าสองเจ็ด ครับก็ถือว่าเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ พ่อแต้มก็ได้เน้นย้ำมาตลอดอยู่ว่ามักตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวนำ นะครับเนาะ ครับบัดนี้ส่วน ส่วนล่างวิ่งลูดหนึ่ง ล่างนี่หลุดไปนะครับเนาะบนเข้าตัวกลับ ก็ถือว่าเข้าตัวเน้นพร้อมนะครับ ปูเน้นให้เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเข้าตัวเน้นเป๊ะเลย ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับวันจันทร์เฮาก็มาตามกันต่อครับ เอฟ ซี วันจันทร์ที่สิบนะครับเนาะ ครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มเนาะครับ เอฟ ซี เนาะบัดนี้ ครับของพ่อแต้มก็หลุดอีกครับ เอฟ ซี เอ้ย แต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆสี่ห้าหกนี่หลุดไปเลย เขาตัวโตนี่ก็มาหลักสิบก็ถือว่าผิดแล้วครับ เอาพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะครับเด้อ ครับวันจันทร์ก็เข้ามาตามกันต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนนะครับเนาะครับเรื่องในกวันจันทร์ที่สิบตามกันต่ออีกนะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม